ขี้หลงขี้ลืม อ่อนเพลีย นึกว่าแก่ ใครที่มีอาการแบบนี้นะครับ ต้องระวังตับให้ดี ตับนะครับเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆของร่างกาย ถ้าเป็นโรคตับแล้วเนี่ยมันจะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของเราแน่นอนเลยครับ ลองสังเกตอาการของตัวเองดูนะครับว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่า จะได้ป้องกันทันครับ อาการที่หนึ่งเลยนะครับ มีอาการอ่อนเพลีย ผู้ป่วยโรคตับนะครับจะมีอาการอ่อนเพลียง่าย ทำอะไรมันก็เหนื่อยง่าย ไม่ฟิตเหมือนแต่ก่อน เราอาจจะนึกว่าอายุของเราเนี่ยเยอะขึ้น จริงๆเนี่ยไม่ใช่เลย เป็นเรื่องของระบบต่างๆที่มันทำงานได้ด้อยประสิทธิภาพลง ข้อที่สอง อาการหลงๆลืมๆ เอ๊ะ อันนี้ทำไปหรือยังนะ เอ๊ะ อันนี้จดไปหรือยัง จดไว้ตรงไหน เอาวางไว้ตรงไหน รู้ตัวอีกทีนะครับ กลายเป็นคนขี้หลงขี้ลืมไปแล้ว สาเหตุเนี่ยก็เพราะว่าเรามีของเสียในร่างกายของเราเยอะ ตับเนี่ยไม่สามารถขับของเสียออกจากร่างกายของเราได้ ทำให้ระบบการทำงานของเราเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นครับ ต่อมาข้อที่สาม ภาวะท้องมาร ภาวะที่ร่างกายข้างนอกผอมนะครับ แต่ทำไมพุงป่อง ทำไมตรงท้องเนี่ยมันบวมเหมือนคนตั้งครรภ์เลยนะครับ อันนี้ก็เกิดจากการที่ตับเนี่ยทำงานได้อย่างไม่เต็มที่ แล้วเกิดการอักเสบ ไขมันพอกตับเนี่ยนำไปสู่ตับแข็ง แล้วก็นำไปสู่มะเร็งตับได้ในอนาคตนั่นเอง สำหรับใครนะครับที่ฟังแล้วโดนสักข้อเนี่ยแล้วคิดว่ามันเลี่ยงไม่ได้จริงๆ มันก็พอจะมีตัวช่วยอยู่บ้าง ถ้าใครสนใจกดไปดูที่ตะกร้าใต้โปรไฟล์ได้เลยนะครับ หรือว่าสอบถามกันมาได้เหมือนกันนะครับ และอย่าลืมครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องกันด้วย อย่าลืมนะครับ ถ้าไม่กดเราไม่ได้เจอกันนะ